ว่าไง สนใจอันไหนก็บอกนะ เป้าหมายสีซีด มีวิญญาณไม่ก็ผีปรากฏตัวในถ้ำนาไก และยังส่งเสียงครวญครางเบาๆ พวกเรานอนหลับกันไม่ได้เลย โปรดไปตรวจสอบให้ที ผู้อยู่อาศัยแถวแถวนาไก ทั้งหมด 2,000 กิลนะ โชคดีนะ เป้าหมายสีซีด ถามจริง นี่เรากำลังมองดูผี แต่ไม่ยักกะรู้สึกกลัวสักนิดเลย อ้าว มันลอยเข้าไปข้างใน ฮะ ผีนั่นไปไหนแล้ว โทเทมะ มันดูดกลืนผีเข้าไปเหรอ ผู้บุกรุก มีเพียงนายของข้าเท่านั้นที่จะมาเยือนเส้นใยโลกได้ ฉันมาเพื่อทำลายคริสตัลนั่น หรือเส้นใยโลก หรืออะไรก็ตามที่นายเรียกมัน และฉันจะไม่ถอยจนกว่าจะทำสำเร็จ ข้าคือโทเทมะอะเดรเมเล็ก ด้วยความแข็งแกร่งของข้า ข้าจะปกป้องเส้นใยโลก และทำลายทุกสิ่งที่ต้องการทำร้ายมัน จัดการหัวหน้า ผีนั่นจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของพลังคริสตัลแน่ๆ เคยได้ยินว่าคริสตัลคือพลังเวทมนต์บริสุทธิ์ แต่ตอนนี้มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น พลังงานบางอย่างที่คาดไม่ถึง สิ่งนั้นคงจะสร้างโทเทมะและเผ่าพันธุ์ทั้งหมด หืม นายอีกแล้ว
โอ้โอบาบัส
อากาศที่นี่เปลี่ยนแปลง นายทำอะไรลงไป ทำตัวต่อต้านความปรารถนาของเจ้าชายอีกแล้วใช่ไหม
มา มาม่า มาม่าอยู่ไหน มาม่า อยู่ไหน
หืม เอ๊ะ อะไรอะ
รอยต่อนี่ คงจะยังหลงเหลืออยู่ละสิ
ฮะ
อะ บาบัส
เจ้าชายมิว
ทุกคนไปไหนกันหมด ผมเหงาเหลือเกิน บาบัสอยู่ที่ไหน
เจ้าชายกำลัง ตามหาฉันงั้นเหรอ นายพูดถูกแล้วเรื่องการมีอยู่ของสองโลก แล้วอีกโลกที่ว่า มันมีค่าต่อนายมากขนาดไหน ที่นั่นมีอะไรที่นายไม่มีในโลกนี้เหรอ เงิน อำนาจ บางอย่างที่คุ้มค่ากับการทำให้เจ้าชายเจ็บปวดงั้นเหรอ
คือฉัน
อะไรกัน ไม่มี นายทำให้เจ้าชายทรมานแลกกับโลกที่ไม่มีค่าเนี่ยนะ
แต่
ฉันต้องรีบกลับ เจ้าชายต้องการฉัน เราจะได้เจอกันอีกแน่ และครั้งหน้าฉันจะไม่มีวันให้อภัย
มิว ฉัน ฮ่า เอาละ เป้าหมายสีซีดสำเร็จแล้ว
ครูโป๊ะ นี่มองแบงพี่ชายของฉันนี่นา โนโนะไม่เจอกันนานเลยนะครูโป๊ะสบายดีนะ ไม่ค่อยดี ไม่ดีสักนิดเลยครูโป๊ะ เหงามาก อยากจะร้องไห้แล้วครูโป๊ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ครูโป๊ะโป๊ะใครมากับพี่เหรอ ครูโป๊ะครูโป๊ะมารยาทของฉันหายไปไหนเนี่ย นี่เพื่อนใหม่ฉันเอง มาเช่
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ยินดีเช่นกันครูโป๊ะ
แล้วตกลงเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็นะ ชนแล้วหนีครูโป๊ะ
ชนแล้วหนีเหรอ
โนโน่เป็นนักประดิษฐ์ฝึกหัด และเขาเพิ่งจะสร้างเรือเหาะสำเร็จตามฝัน ครูโป๊ะแต่ว่าระหว่างเดินทางกับเธอครูโป๊ะ
มีใครบางคนมาชนแล้วชิงเรือไปเหรอ แย่ที่สุด
มันยิ่งกว่าแย่ซะอีกครูโป๊ะโอ้ฉันต้องกลายเป็นทาสบนเรือนั่นหลายเดือนเลยครูโป๊ะ
รู้ไหมว่าใครทำอ่ะ
ฉันรู้ว่าพวกมันอยู่ที่ไหนครูโป๊ะ เจกดอซ่า พวกมันอยู่ในเจกดอซ่าครูโป๊ะ
ถ้างั้นก็ไม่มีปัญหา ที่เราต้องทำก็คือบุกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครูโป๊ะ นึกขึ้นได้ว่าฉันยังไม่ได้บอกนายเรื่องพื้นที่เจกเลยนี่
เออ ยังไม่ได้บอก มันคืออะไรเหรอ เจกเนี่ย
สถานที่กรรมการไปไม่ถึงเป็นพื้นที่ไร้กฎหมาย
แปลว่าจะไม่มีการลงโทษสำหรับการแหกกฎอะดิ ฟังดูเจ๋งดีออก
ถ้ามันดีจริงทุกแคลนคงไปที่นั่นกันหมดครูโป๊ะ
อ้าว ไม่ไปกันเหรอ
ไม่จริงๆพวกเขาหลีกเลี่ยงที่นั่นอย่างกับโรคระบาดเลย
หืม ทำไมอ่ะ
ก็จริงอยู่ว่าในเจกไม่มีกฎหมายแต่ว่าการไร้กฎหมายมันก็มีราคาที่ต้องจ่ายครูโป๊ะ
อะไรอ่ะนั่น
ความตายไงครูโป๊ะ
อืม ไม่เก็ตอ่ะ
ไม่สงสัยว่าทำไมไม่มีใครตายในการต่อสู้เลย มันเป็นเพราะกฎหมายและกรรมการอยู่ที่นั่นเพื่อหยุดความตายเอาไว้
ก็คือพอไม่มีกรรมการ ทุกคนก็สามารถตายได้เหรอ
เออใช่เลยครูโป๊ะเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงควรหลีกเลี่ยงไง
แต่ว่าแล้วเรือเหาะของโนโนะอะ เราจะปล่อยให้คนที่ทำเรื่องแบบนี้ลอยนวลไม่ได้นะ
กะแล้วว่าต้องพูดแบบนี้ครูโป๊ะ ฟังนะ ถ้ามาเช่ไปเจก ฉันไปด้วย แต่เราจะต้องระวัง ระวังตัวสุดๆ โอเคนะคุโปะ
เออ
แปลว่าทั้งสองจะไปที่เจกดอซ่าเพื่อฉันจริงๆเหรอคุโปะ
เราไปแน่ แต่ไม่สัญญานะว่าจะทำสำเร็จ
ขอโทษที่ลากนายมาเสี่ยงแบบนี้นะมาเช่ ฉันรู้ว่านายเองก็มีเรื่องอื่นให้คิดอยู่คุโปะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอก ถึงยังไง ฉันเองก็มีน้องชายเหมือนกัน เพราะงั้นฉันเลยเข้าใจความรู้สึกนายนะ
ขอบใจนะคุโปะ
รอดกลับมาก่อนค่อยขอบใจนะ
แน่นอนอยู่แล้วคุโปะฉันจะรอทั้งสองคนที่บาคูบ้านะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ หากชื่นชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตามตอนต่อไป